สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ห่างหายไปหลายมื้ออีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังแล้วนานี่กันเนาะ หาก็ลงคลิป คลิปหนึ่งสองคลิปนี่แหละ แต่แล้วนาพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เฮาก็รับหน้าที่เลี้ยงงัว โอ้ย อย่าพากันดื้อแกนะ เด็กๆ เฮ้ย ผูกอยู่แถวนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ได้เอาไปเนาะ เพราะว่าลาซันกะไป เอ้า เอ้า แนวให้กินนะบ่อยากกินเด้อ ตั้งบ่มักอีหลี ชูเจ้านี่บ่มักดีอีหลี เฮ้ย พามากินหญ้าต่ำ เพราะว่าโดดซ้ายโดดขวาอยู่ งัวกะจ่อยแฮงอีหลี กินหญ้าก็บ่ค่อยอิ่มแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอากินนะ สิไปสิเหลอ กิน กิน มื้อนี้ครึ้มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครึ้ม เห็นแต่ก้อนเมฆเด้อ ยังบ่มีแดดพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหยังเนาะ เลี้ยงงัว จูเจ้านะ อ้าว อย่าดึกขี้ดินใส่ตม มันถืกกันเปื้อนลูก เอายา อ้าว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ความดื้อนี่ เอาอย่าเวมากินหมากม่วงกันได้ ปลูกหากะติดนี่ ก้มไปกินหญ้าข้างหลังพู้น เน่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  งัวนี่สะลงสะเลงอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมากน้ำเฮาก็เหี่ยวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สลิงเข้ามาเกี่ยวหญ้า เพราะว่าไปตัดเครือมันเนาะ เหี่ยวแล้ว นี่เลยบอกก็ตายแล้วบัดนี้ อย่าหันใส่กกม่วงเด้อ ก้มกินหญ้าแล้วเด้อ แท้ได้งัวนี่ได้ มัดไว้อย่ามากินเงาม่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้พบพ้อกันหลายมื้อเนาะ แต่หลายมื้อแต่หลังแล้วนานี่ก็จักไปเลยได้สารวนวนเวียนวุ่นวายอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชีวิตสาวหลิงนี่เนาะ แล้วนาปุ๊บ บ่กินหมากม่วงกันได้ แล้วนาปุ๊บ อาเซินบ่สบายพ่อแม่พี่น้อง มื้ออาเซินบ่สบาย ควายแม่ใหญ่สาวหลิงกะ หมายถึงว่าลุกบ่ได้หั้นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ย่าง มื้อที่ว่าไล่เข้ามา มื้อที่ว่าพ่อเฒ่าไปเลี้ยงเขาให้เนาะ มื้อที่สาวหลิงซ้ำตะกร้านั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย อยากกินผัก ไปกินหญ้า ไปกินหญ้า ก้ม ก้ม ก้มลง กะควายแม่ใหญ่สาวหลิงย่างบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ย ย่างบ่ได้สองมื้อสามมื้อ เฮาซักยาให้พ่อพี่น้องเอ้ย ซักยาให้แล้วกะ ต่อมามื้อที่สี่ที่ห้าเนาะ อาเซินไปโฮงหมอ ควายแม่ใหญ่เฮาตายพ่อพี่น้องเอ้ย ควายแม่ใหญ่สาวหลิงตายแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ควายแม่มูลเฮาเนาะ ต่อมามื้อที่สอง อาเซินยังอยู่โฮงหมอ ควายแม่น้อยพ่อพี่น้องเอ้ย เป็นหลานของควายแม่ใหญ่เฮาเนาะ เป็นหลาน ลูกของลูกมันเนาะ เป็นหลานมันพ่อพี่น้องเอ้ย กะตายอีกพ่อพี่น้อง ควายสาวหลิงตายสองโตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้แนวเฮ็ด อยากกินกกม่วงนะ <coughs> บ่ฮู้แนวเฮ็ด ยังเหลือสี่โตพ่อพี่น้องเอ้ย ยังเหลือสี่โต เฮาก็เลยยกคอกพ่อพี่น้อง ดีให้พ่อค้ามาเอาสี่โตเนาะ คือตอนนี้สาวหลิงบ่มีควายเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ควายสาวหลิงแม่นยกเบิดแล้วเนาะ สาวหลิงก็บ่ฮู้ว่าเป็นพยาธิเป็นอีหยังเนาะ แต่ควายน่ะก็บ่ได้เป็นพยาธิพ่อพี่น้อง ก็บ่ฮู้สาเหตุเนาะ ตายไปแบบดื้อๆ เลยเนาะ ส่วนสี่โตน่ะเฮาขายเนาะ เพราะว่ามันยังบ่เป็นหยัง เฮาก็เลยขายออกพ่อพี่น้องเอ้ย ไปให้คนอื่นเลี้ยงซอยเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ไหวพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็อีต้นแต่พ่ออาเซินแล้วเนาะ ไห้ ไห้พ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นนะ ถือปั้นข้าวปั้นหนึ่งในมือแล้วก็ อ้าว คมกกม่วงค่อย เว้าก็บ่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย งัวก็ดื้อดื้อ ตัวเอาเข้ามานำหลังนะเนาะ กินกกม่วงสาวหลิง อันนี้ก็จะเป็นงัวสาวหลิงเองเนาะ ก็คือสาวหลิงเว้านั่นแหละเนาะ เฮาก็บ่ฮู้สาเหตุพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็เฮาก็ปลดออกเลยเนาะ ตอนนี้เฮาก็บ่มีควายพ่อพี่น้องเอ้ย หมอเน็กนะเว้ามายามใดแหละ ไห้ ไห้สามสี่มื้อพู้นได้พ่อพี่น้องเอ้ย สิกินข้าวก็ไห้เนาะ เฮ็ดหยังก็อย่า แนมไปเห็นหญ้า แนมไปเห็นหยังเพิ่นก็ไห้เนาะ หมอเน็กอีต้นเพิ่นอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นนั่นอยู่กับควายเพิ่นมานั่น ตั้งแต่ฮู้จักความว่าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้พ่อพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ที่ว่า คนเฮาสามารถเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ก็ประมาณ 7-8 ปี หรือว่า 9-10 ปีนี่เนาะ 9 ปี 10 ปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ผูกพันกันมาหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับควายตัวนั้นเนาะ แล้วก็ตัวแม่นะ เฮาเผา เฮาจูดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้กิน เฮาบ่ได้ขายเนาะ ตัวที่มันตายนะ เฮาให้มันตายคาคอกเลยเนาะ อีต้นมันพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาได้เฮาอีหยังทุกอย่างก็นำมันเนาะ ย้อนมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงก็มาบอกข่าวตัวนี้แหละเนาะ เพราะว่าสาวหลิงก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะสาวหลิงก็บ่มีควายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ เพราะเซินก็ยังเสียใจเนาะ เสียใจแฮงจนจ่มอยากไปกรุงเทพฯ พู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าสิไปเฮ็ดบัตรแหละเนาะ ความเสียใจของเพิ่นนั่น สิไปเฮ็ดบัตร สิไปหาเงินแหละ บ่อยู่บ้านอีกเพิ่นว่า และบัดนี้นั้น จะเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ สาวหลิงก็สิเฮ็ดสังฆทานพาข้าว เฮ็ดต้น เฮ็ดอิหยังหลายอย่างเนาะ ไปอุทิศไปหาอันควายของเฮาพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็แม่ใหญ่เพิ่นก็สิเฮ็ดพาข้าวไปหาแม่ของเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือย่าสาวหลิงนั่นแหละเนาะ ส่วนแม่ของสาวหลิงกะ มื้อที่อันภูหลวงออกมาแต่โรงหมอเนาะ โรงพยาบาล 2 มื้อ 3 มื้อ แม่สาวหลิงก็ไปใส่ยาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่สาวหลิงเองเนาะ <coughs> แล้วก็ตอนนี้ก็อาการยังบ่ดีขึ้นปานใดเนาะ แม่ของสาวหลิงผู้อยู่บ้านนั่นแหละ แม่เฒ่าแลนะ ว่าสิให้เพิ่นมาเฮ็ดบุญสังฆทานพาข้าวนำ ก็ย้านเพิ่นมาบ่ได้ ย้านเพิ่นเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เนาะ เฮาสิเฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดแล้วสาวหลิงก็สิเมือเยี่ยมเพิ่นเนาะ เมือหลิ้นนำเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเจ็บหัวแฮงเนาะ อ้อมลงมาใส่ง่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงพาเพิ่นไปใส่ยามื้อนั้นเนาะ เพิ่นมาหลิ้น แต่เพิ่นจ่มเจ็บหัวพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นจ่มเจ็บหัวแล้วสาวหลิงพาเพิ่นไปใส่ยาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบาหวานนั้นหลุด ความดันเบาหวานนั้นหลุด แต่ว่าไขมันขึ้น 700 พ่อแม่พี่น้อง และบัดนี้เพิ่นเมื่อยเนาะ เพิ่นปวดหัวแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาก็สุมยาใส่เพิ่น ทั้งใส่ยาทั้งซักเนาะ ซักใส่สะโลม ซักใส่กระโพกเพิ่น แล้วก็หลายอย่างเนาะ หมดเงินอยู่ล้านปลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ไคขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็ยังเว้าว่า แบบมันรู้สึกเนาะ มันรู้สึกปวดหัวปวดหยังของเพิ่นนั่นแหละเนาะ มันก็ยังบ่ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงก็ถ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้มันวิดนี่แหละเนาะ สาวหลิงก็สิเมือหลิ้นนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะบ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้นะ สิมาบอกข่าวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องว่าสาวหลิงหายไปไสเนาะ หลายมื้อแล้วคือบ่มาส่งข่าวข่าวหยังเลยพ่อแม่พี่น้อง กะย้อนแบบนี้แหละเนาะ แต่แล้วนามานี่ ชีวิตของสาวหลิงนี่ ก็วุ่นวายแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาเซินก็บ่สบายควายก็ตายเนาะ แล้วก็มาหลังๆก็แม่ก็บ่สบายอีก แล้วก็โอ้ย ก็สิเว้ามาแล้วมันหลายอย่างหลายสารพัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวหลิงก็เลยบ่ได้เวลาลงคลิปเด้อ อย่าเผาลืมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อเด้อว่างสาวหลิงก็สิลงคลิปให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นว่าสิอยากเฮ็ดคลิปดอกเนาะ เฮ็ดจนความจำมันเต็มพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ความจำเต็มก็สิไปหาซื้อแมมมาใส่แหละ <laughs> แม่เฒ่าก็พาหลานเพิ่นไปโรงหมอเมื่อกี้นี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงก็อยู่เฮือนกับเด็กน้อยเนาะเออกระทึกอยู่ หักแล้วกันกล้วยเฮานี่กันนะ ไปกล้วยเฮานี่ กินกินกิน ยังเหลือแต่งัวนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ควายสิบ่มีแล้ว เลี้ยงงัวแล้วเฮาก็ออกมานาพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นมือทำอีดหลังจากแล้วนาสาวหลิงเฮาก็มาจอบนาเนาะ ถ้าพอเซินเขาไปสะมอยสะมอยบ่เห็น ออกมาจอบ พัดเห็นลูกหญ้าอยู่ โอ้หญ้าก็หลายอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ยหญ้าบักปอดเนาะ โอ้ปลานี่ยุบๆอยู่นี่ ปลาซิวปลาน้ำคอน ปลาซิวปลาเข่ง ปลาปลาเดือปลาไก่หญ้าลายเนาะ เขียวเสมอเลยข้าวกะ งามเลยข้าวกะ
กินข้าวกับอะไรกินข้าวดิ
กวดจิรอ
มามากินข้าวกันมากินข้าวก่อนจึงลงมาดูวะ เดี๋ยวนี้จะไปเข้าจะพอจะพูดได้
ย่างย่าง หญ้าก็มีแต่กกบักใหญ่บักใหญ่ กินกับแกงหน่อไม้คือสิแซ่บ ผักปอดนี่ เอาเอา ข่อยคิดว่าทางแห้งยังมีแห้งอยู่ เอ้ย เฮ็ดแต่ไปทางครัวน้อยแล้วเนาะหลวง แล้วเผื่อทางบ่แห้ง อย่าหวานหลายกว่า
ของไก่ที่เนี่ย
อารมณ์ไปหยังเจ้าแหละอารมณ์ไปหยังนะ จะได้ไปปิงเกี่ยวแข้ง โว้ย มันได้ปิงได้อย่าลงไปเบิ่งป่าพู
นี่แหละผู้ลง เบิ่งป่านี่นะ อันนี้นี่น่ะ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 
ลูกหมาป่า
อย่างงมหมอปลาโดดน้ำมันอะไรนะไม่ย่านบ่น้ำลึกอะเลย
นั่นดิ
เจ้าไม่ห้าไม่มาเคาะเวลาเกลือนะมันจืดได้ เห็นบ่เวลา เขาเห็ดอันนี้ยัง เกยไปให้เด้ พันนั่นปวกลงไปป๊อกป๊อกเฮามา เฮาเอามายำเลยแล้วโว้ยยุบยุบมาโลดจืดแต่เสียงนะป๊อกป๊อกป๊อก
นี่ผู้ลง
เชื่อจะเบื่อหรือยัง
ไอ้ยังเปื้อนไอ้ยัง
ตัวใหญ่มันยังไม่ขึ้นตัวใหญ่มันกินอยู่พื้น
เชื่อจะเบื่อหรือยัง
แต่ขี้ตุ่มเกือบดีดใส่
เกือบเบื่อหน่อย เปียงเกี่ยวหลุดนะเกี่ยวก็ยามหลุด คือมันดูดกินหลุด ไปมั้ย
ไป
ล่างตีนแน่
ล่างหนูเด้
โอ้ยมันบ่แม่นล่างขนาดนั้นเลย
ห้อยไปเลยพอลืมได้พอมักลืมไม่รู้ห้อยไปพวกไม่นะ
บ่ห้อยอยู่เหิน
เกลือปลาเกลือปลา
ไงมันตัวนี้ ไงนะนี่
ปลายัง
ป้าป้า
ไม่เอาปลานิลนะมาปล่อย
ของ ป้านินเนี่ยป้าป้าเนี่ยปลานิน ปลานินก็150,000
ปลานิลใหญ่หรือปลานิลน้อย
ปลานินไง
ก็สี่ก็เส้นห้าบุก โอ้ก็เส้นห้าบุก
จันหาเส้นหกอยู่
ปลาขิวก็ไปห้าขึ้นมาปล่อยเลี้ยง
ไงนะตัวนี้
น่ะป้านั่นมา
ห้อยไว้หรือมา
อยู่ในสวนเฮาบ่อนนั่นเนาะบ่อนกองเพืองที่เฮาเลี้ยงควายนั่นแหละเป็นบ่อนที่สลิง เขาบ่ได้เผาควายแม่ใหญ่เนาะ เผาในหัวเองเพื่อพี่น้องเลย ไหม้เบิดแล้วไหม้แต่วานแต่ชื่นนี่พูดแล้ว เกลือปลา ปล่อยปลาไว้กินพ่อแม่พี่น้องเลย พอกันคลิปใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อพี่น้อง พอกันคลิปใหม่เนาะ คนแล้วให้แล้วนะแล้วก็เงียบเงียบ